ดูมา แป้งหอมศรีจันทร์นะ ทาแป้งหอมศรีจันทร์ลงบนหน้า อืม ทาเยอะมันก็ขาวอะ แล้วก็ เอาน้ำพรม อ่า จริงๆก็ทาได้เลย สามารถทาลงไปได้เลย นะ อืมรู้วิธีทำให้หน้าขาวแต่พอดีว่าเราเบื่อแล้วไง นะ เราไม่อยากน้อง อะไรอย่างเงี้ย น่าจะไหม เอแสงมาแล้ว หน้าก็จะนวลแล้วใช่ปะ แป้งหอมชูจูนี่ วิธีทำให้หน้าขาวใช่ปะ น้ำดื่ม ตาสิงหาไกรภพ สิงหาไกรภพ <laughs> ก็พูดเรื่องจริงอ่ะไม่ได้ไม่ได้ น้ำเปล่านะจ๊ะ ทาทับไปอีกทีหนึ่ง นี่หน้ามันแบบ ดูแบบโอเคกว่าถ้าจะใช้อะไรแบบว่าหนึ่งอย่างนะนะ อืม อ่า อ่า นั่นก็จะเป็นลักษณะนี้ มันจะ แต่งหน้าง่ายๆของเราเองถ้าเราจะแต่งเราจะแต่งแค่นี้ไงเพราะว่า ทาเยอะมันไม่ค่อยสวยไง ทาเยอะมันออกแนวว่า ไม่สวยอ่ะอืม ไม่สวยมาก เราก็เลยไม่ทาเยอะ เห็นไหมล่ะ อ่ะอยากให้ดูนะ อืม ให้ดูนะ ไม่เล่า อืม อย่างเงี้ย แตกต่างไหม อ่า